สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์นะครับผม VPOS นะครับ ตัว วี พี สี่หก ศูนย์หนึ่ง นะครับผม ศูนย์หนึ่ง ดี นะครับ ตอนนี้ผมจะมาสาธิตการเชื่อมต่อแบบ LAN นะครับ เมื่อเราเซต ไอ พี เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ ทำการ ติดตั้ง driver นะครับผมลงตัว เครื่อง Windows ก่อนนะครับ วิธีการติดตั้งก็ มาที่เว็บไซต์ pos pos dot co นะครับ เลือกไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับผม เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็หาหาตัวนี้นะครับผมตัวที่ชื่อว่า VPOS Barcode Driver ตรงนี้นะครับ กดคลิกลงมานะครับ คลิกลงมานะครับ แล้วก็ รอโหลดสักพักหนึ่งนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมเราก็ไป ไปที่ตัวโฟลเดอร์นะครับผมที่เราลงไว้นะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ที่ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ ตัวที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยก็จะชื่อว่านี่ครับผมสี่ barcode ตัวนี้นะครับ อพอเรา ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดดับเบิลคลิกเพื่อเปิดนะครับ แล้วก็กด next นะครับผมเพื่อติดตั้งนะครับ อพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็กด yes นะครับ กด next นะครับผมตัวนี้เราจะเลือกเป็น ตัว network นะครับ แล้วก็กด next นะครับผมเลือกไปที่โมเดลนี้นะครับผม ตัว สี่ บี นะครับผม สองศูนย์ห้าสี่ เค นะครับตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงเลยนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ next ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมเราก็ key port นะครับ เราก็เลือกเป็น standard นะครับผม ที ซี บี ทับ ไอ พี port ตรงนี้นะครับ กด new นะครับผม กด next นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ ไอ พี ที่เราตั้งไว้นะครับผมหนึ่ง ผมตั้งไว้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุด จุด แปดสี่นะครับ เราก็กด next เลยนะครับผมกด next เรื่อยๆเลยนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมเราก็กด next ไปนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมผมจะยกตัวอย่างพอพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะสร้างเป็นพอร์ตตรงนี้ขึ้นมานะครับพอร์ต ไอ พี ของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นพอร์ตที่เราสร้างไว้เราก็กด next นะครับ เราก็กด next นะครับ แล้วก็กด finish นะครับ มันก็จะทำการติดตั้งตัว driver นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ไปที่ control panel นะครับ เลือกไปที่ View Device and Printer นะครับ Printer and Scan นะครับ เราก็ไปที่ตัว driver ที่เราลงไว้นะครับ กดคลิกนะครับ Printing Preference นะครับผมตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ ตั้งขนาดหรือว่าสร้างตัวโปรไฟล์ ขนาดสติกเกอร์ของเรานะครับ ผมจะใช้เป็นขนาด สามสิบสอง คูณ ยี่สิบห้า นะครับ แบบแถวหนึ่งนะครับ สอง สูงเนี่ย ยี่สิบห้า นะครับ ซ้ายขวาเนี่ยก็เป็นไม่มีขอบนะครับ ใส่ศูนย์ไว้นะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็กดโอเคอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือการ setting ตรงฝั่ง เครื่องพิมพ์ก็เสร็จสิ้นจะเป็นเท่านี้นะครับ ต่อไปก็เป็นฝั่งของตัวโปรแกรมนะครับ เราต้องเข้าใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า ตั้งค่านะครับ เลือก barcode slash คิว อาร์ code นะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งให้มัน สอดคล้องกับสติกเกอร์ของเราด้วยนะครับ สามสิบสองคูณยี่สิบห้า ขนาดบนล่างซ้ายขวาใส่ศูนย์นะครับ ความสูงความกว้างปรับตามที่ต้องการได้เลยนะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปที่ Stock Step นะครับ กดเลือกอตัวบาร์โค้ดที่เราต้องการ ที่ต้องการสั่งพิมพ์นะครับ กดจัดการแล้วก็กดพิมพ์นะครับ เสร็จแล้วมันก็ขึ้นเป็นหน้า preview ของ Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือก อเป็น driver ที่เราเพิ่งลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็กด คลิกตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ขนาดกระดาษที่เราตั้งไว้นะครับผม แล้วก็ระยะขอบเนี่ยเป็นไม่มีนะครับ ปรับขนาดเนี่ยจะเป็นเริ่มต้นหรือว่ากำหนดเองหนึ่งร้อยก็ได้นะครับ แล้วก็สั่งพิมพ์นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปดู การพิมพ์ออกมานะครับผมได้เลยนะครับ โอเคครับผม ก็จบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ